ความรักหลายปีจะมีจืดจางบ้างไหม
เดี๋ยวนี้ออฟฟิศเนี่ย เป็นห้องแต่งหน้าแต่งตัวของเธอไปแล้วเหรอ
พอดีว่าคืนนี้มีงานเลี้ยงที่บริษัทนะคะ พี่ไฟเขาก็เลยให้ฉันเป็นเพื่อน อุ๊ย นี่อย่าบอกนะคะ ว่าเขาไม่ได้บอกคุณนะคะ
ฉันเอากุญแจมาให้เขา
ไม่ต้องกังวลนะคะพี่สะใภ้เดี๋ยวฉันจะรับหน้าที่ดูแลพี่ไฟเขาเองค่ะ ถ้าคืนนี้เขาดื่มเยอะเนี่ย ฉันก็จะเป็นคนขับรถให้ อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะไปกันแล้วล่ะค่ะ
อืม งั้นก็ฝากบอกเขาด้วยนะ เดี๋ยวฉันไปรอที่บ้าน
อุณหภูมิความรักของเรา ตอนนี้เหมือนอยู่จุดเยือกแข็ง
เมื่อกี้ใครมาเหรอ
เออ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอดีว่าเลขาของพี่เขามาบอกว่าให้เรารีบไปได้แล้วล่ะค่ะ
อ๋อ โอเค รอแป๊บนะ
แม้แต่ความห่วงใย เธอก็ไม่เคยส่งมาหาผมเลย
คุณอีก2-3 วันก็วันหยุดแล้วอะเราไปเที่ยวทะเลกันไหม ฉันบอกว่าอีก2-3 วันเนี่ยเราไปเที่ยวทะเลกันไหม
ที่รัก เมื่อกี้คุณพูดอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรอะ
เมื่อกี้ผมใส่หูฟังอยู่อะผมไม่ได้ยิน คุณพูดใหม่สิ มีอะไร
ฉันพูดไปตั้ง2-3 รอบแล้วนี่คุณยังจะมาโทษฉันอีกเหรอ
ก็ผมใส่หูฟังอยู่ ไม่ได้ยินจริงๆ คุณช่วยเข้าใจผมหน่อยสิ ผมประชุมอยู่นะ
แม้แต่ความอบอุ่นหลังจากเหนื่อยๆจากงาน ก็ไม่มี
ไอ้ไฟ เอาจริงเมื่อคืนผู้ช่วยมึงอะช่วยมึงกินเหล้าเยอะมากเลยนะเว้ย
เออ ใช่ ถ้าไม่มีไข่มุกอะกูหลับคาที่แน่เลย
ก็มึงกระจอกไง
พี่ไฟ กาแฟได้แล้วค่ะ โอ๊ยพี่ไฟร้อนไหมคะ เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ ขอโทษค่ะ
ไอ้ไฟมันร้อนอยู่แล้วแหละ แต่น่าจะไม่ได้ร้อนที่มือหรอกมั้ง
เออ ไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปสั่งกาแฟแก้วใหม่ให้นะคะ
นี่ไฟ ผู้หญิงที่เข้าหาเราแบบเนี้ย แปลว่าเขาอยากจะสนิทสนมกับเรามากขึ้นนะเว้ย มึงเข้าใจที่กูพูดปะเนี่ย
ที่รัก เมื่อกี้คุณพูดอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรอะ
กูถามจริง มึงไม่ชอบน้องเขาเหรอ
กูมีแฟนแล้ว มึงหุบปากไปเลย
นี่ คุณตาครับ โครงการใหม่รอบนี้เนี่ยคุณทำได้ดีมากเลยนะ ได้รับคำชมจากสำนักงานใหญ่ด้วย
ขอบคุณค่ะบอส
อ๋อ นี่ รอผมตรงนี้แป๊บนึงนะ นี่ครับของขวัญเล็กๆน้อยๆนะ
นี่มันเกินไปหรือเปล่าคะบอสฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะครับ ผู้หญิงเนี่ยเปรียบเสมือนดอกไม้นะ คุณต้องรดน้ำเขาด้วยหัวใจใส่ใจเธอให้เยอะๆดอกไม้เนี่ยจะส่งกลิ่นหอมและก็งดงามครับ
คืนนี้มีงานเลี้ยงที่บริษัทเลยค่ะพี่ไฟเขาก็เลยให้ฉันเป็นเพื่อน อุ๊ย นี่อย่าบอกนะคะว่าเขาไม่ได้บอกคุณนะคะ
คิดอะไรอยู่แล้วครับเนี่ย
อ๋อเปล่าค่ะฉันไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ วันนี้เนี่ยผมต้องไปงานเลี้ยงต่อด้วย ผมไม่รู้ว่าดอกไม้ที่งดงามดอกนี้เนี่ยจะไปงานเลี้ยงกับผมไหม ผมเองก็ไม่หล่อด้วยสิ ผมไม่รู้ว่าดอกไม้ดอกนี้เนี่ยจะอยากควงผมหรือเปล่า
แหมคุณการนี่ก็ชอบพูดเล่นจังเลยนะคะ
ผมพูดจริงนะครับ
ผมซื้อผลไม้ที่คุณชอบกินไว้ในตู้เย็นนะ
ขอบคุณค่ะ คุณทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะคุณลองชิมกับข้าวที่ฉันทำให้ดูสิ เดี๋ยวฉันไปล้างจาน
เมื่อความรักเริ่มยาวนาน
เมื่อความรักเริ่มยาวนาน ความหวานก็หายไป
ความหวานก็หายไป
กลายเป็นความอึดอัดแทน
กลายเป็นความอึดอัด
โครงการเนี้ยคงต้องพึ่งทุกคนหน่อยนะ ฝากด้วยแล้วกัน งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ
ลำบากพี่ไฟแย่เลยอะค่ะ ถ้าไม่ได้พี่ไฟช่วยไว้เนี่ย ฉันก็คงไม่พัฒนาเร็วขนาดนี้
อ๋อ ไม่เป็นไร เฮ้ย
เออคือฉันเห็นว่าเหงื่อพี่เยอะอะค่ะ ฉันก็เลยซับเหงื่อให้
อ๋อ เรื่องปกติอะช่วงนี้มันอากาศมันร้อนด้วย
พอดีเลยค่ะ ที่บ้านฉันเพิ่งติดแอร์ตัวใหม่มาพอดี ว่างๆพี่ก็ไปสอนงานฉันที่บ้านก็ได้นะคะ
อากาศร้อนอะผมขอไปสูดอากาศข้างนอกก่อนนะ
นี่ ถ้าผมไม่ขับรถผ่านหน้าบริษัทเนี่ยเวลานี้เรียกรถยากมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ บอสคะยังมีอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ฉันยังทำไม่เสร็จอ่ะเนี่ยค่ะ
นี่คุณ เลิกพูดเรื่องงานสักพักได้ไหมครับผมไม่อยากให้พนักงานไปฟ้องนะครับว่าผมบังคับทำโอที24 ชั่วโมงอะ นี่คุณรถคันนี้กว้างมากเลยนะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวมากเลยอะ จะว่าไปผมเป็นถึงประธานบริษัทอายุจะ30แล้วอะผมยังไม่มีครอบครัวเลยแต่ผมอยากมีลูกมากเลยนะแล้วก็อยากมีครอบครัวด้วย คุณว่าไง
เออ วันนี้แอร์ไม่ค่อยเย็นเลยเนาะ
รีบพักผ่อนดีกว่า
รีบพักผ่อนดีกว่า
ความรู้สึกนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน
ความรู้สึกนี้ จะไปได้ไกลแค่ไหน
ที่ผมอธิบายไปอะเข้าใจไหม
คือว่ายังมีไม่ค่อยเข้าใจบ้างเลยอะค่ะ งั้นพรุ่งนี้พี่ไฟไปอธิบายฉันฟังที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ฉันหมายถึงว่า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปฉลองการเซ็นสัญญาที่บาร์กันไงคะ
ตั๊ก วันหยุดสุดสัปดาห์นี้มีปาร์ตี้ฉลองวันเกิดผมนะ พวกบอสบริษัทใหญ่ๆเข้ามากันเยอะเลยนะ มากับผมนะ
ตั๊ก ทำไมวันนี้แกแต่งตัวสวยจัง ทำตัวแปลกๆนะเนี่ย
ตั๊ก ผมรออยู่ที่ลานจอดรถนะ
3 2 1
โอ๊ยตั๊กแกรีบไปไหนเนี่ย
แกฉันขอโทษทีนะพอดีว่าฉันมีธุระเดี๋ยวรอบหน้าฉันเลี้ยงกาแฟแกนะ
สตาร์บัคนะแก
เอ้า
นายเป็นใครอะ
สวัสดีครับ คือคุณไฟให้มารับคุณไปงานเลี้ยงเซ็นสัญญาครับ
ดวงดาวบนท้องฟ้านั้นสวยงาม แต่ผมมีคนที่รักอยู่แล้ว งานเลี้ยงขอให้สนุกกันนะ
ฉันไม่ไปอ่ะนายอยากไปก็ไปคนเดียวเลย
ทำไมวันนี้โรแมนติกจังเลยอะ
ก็ มันครบรอบไงครับ นี่ของคุณ ผู้หญิงสวยๆมันต้องคู่กับดอกไม้
ท่านประธานคะ พอดีว่าตั๊กจะรีบกลับบ้านไปหาแฟนนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบของเขากับแฟนก็เลยให้ฉันมาแทนนะคะ
เซอร์ไพรส์ รอบก่อนคุณบอกไม่ใช่เหรอ ว่ารถหัวหน้าของคุณอ่ะคันใหญ่แล้วนั่งสบายมาก แล้วก่อนหน้านี้ที่คุณบอกว่าอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะพอดีเลย เรามีรถขับไปเที่ยวทะเลกันแล้วนะ
ไฟ ฉันมีอะไรจะถามคุณหน่อยอะ
ถามมาสิ
คุณไม่คิดว่าการใช้ชีวิตกับฉันเนี่ยมันน่าเบื่อหรอ
ผมคิดว่าชีวิตก็น่าเบื่อแบบนี้แหละ ถึงเรียกว่าชีวิตไง ความตื่นเต้นความสดใหม่เป็นเพียงชั่วคราว ความสัมพันธ์ที่ยาวนานน่ะ คือการที่เราประคองความรักให้อยู่กับเราในทุกๆวันมากกว่านะ อีกอย่างใครบอกว่าความสัมพันธ์ของเราไม่น่าตื่นเต้นล่ะ ตามผมมา
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
ก็ ไปเที่ยวทะเลกันไง ไม่ต้องห่วงนะผมแอบลางานให้คุณแล้ว หัวหน้าของคุณอนุมัติเรียบร้อย เดินทางไปด้วยกันนะ
การที่เราจะประคองความรักให้อยู่ตลอดไป มันยากมาก แต่ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข คุณคือคนเดียวที่ฉัน อยากอยู่ข้างๆตลอดไป
อะไรวะ
บ๊ายบาย โอ๊ย ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ กรรไกรไปไหนวะเนี่ย
บาย สุดหล่อ
ยินดีด้วยนะครับ เนื่องจากคุณลูกค้ามาใช้บริการร้านเราเป็นคนที่ 100 พอดีนะครับ ดังนั้นทางร้านจะขอมอบเค้กก้อนนี้เพื่อเป็นการสมนาคุณนะครับ
ที่รัก ดูนี่สิคะ เราได้เค้กฟรีด้วยนะ <laughs>
Enjoy นะครับคุณลูกค้า
ค่ะ
นู่นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยว กระเป๋าผมหายไปไหน
<laughs> กระเป๋าอะไรคะ ฉันไม่รู้เรื่องค่ะ
เหรอครับ ผมจำได้นะว่าคุณนั่งอยู่โต๊ะหลังผมอะแล้วจู่ๆคุณมานั่งนี่ได้ไง กระเป๋าผมติดตัวผมตลอดเวลามันไม่น่าจะหายได้นะถ้าไม่ใช่คุณแล้วใครอะ หยุดนะ บอกผมมาเลยนะในกระเป๋ามีเอกสารสำคัญอยู่แล้วผมจะบอกคุณให้นะ ผมไม่ใช่คนที่คุณจะมาขโมยของได้ง่ายๆนะครับ
โอเค ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไร แล้วฉันก็ไม่รู้จริงๆว่ากระเป๋าคุณหายไปไหน ฉันพูดเรื่องจริงนะ
ถ้าคุณบอกผมมาเนี่ยบางทีผมอาจจะไม่เอาเรื่องคุณก็ได้นะ เอาไหม
<laughs>
เดี๋ยวโอ๊ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ว้ายเป็นไงบ้างแกเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยรวยเละ
เดี๋ยวเราจะไปมาลดีฟกันดีกว่า
หรือบาหลี พร้อมไหม เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย คุณ
ดูเหมือนว่าวันนี้คุณจะโชคร้ายแล้วครับคุณมะนาว คุณถูกจับแล้ว
วิ่งไปดิ
โอ้ยมาสองเลยเหรอวะ
คราวนี้จับได้คาหนังคาเขาเลยคุณก่อคดีลักทรัพย์8คดีวันนี้ไม่รอดแน่
คุณตำรวจคะฉันไม่ได้ทำนะคะฉันถูกใส่ร้ายอีนี่มันใส่ร้ายฉันค่ะ
ไม่ใช่นะคะมันเป็นคนสั่งให้ฉันทำค่ะ
พอได้แล้วครับ พวกคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะคำพูดทุกคำของพวกคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล ใจยินเอาตัวไป
ไป
คิดจะมาเล่นกับตำรวจไทยเหรอ บ่มีทาง